วันนี้ก๋อยฝากมาให้เราพูดถึงเรื่อง Measure Theory ซึ่งเป็นทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ใน Real Analysis นะครับ ก็ จะมาเริ่ม จะดีเหรอ โอเค ไม่เอาแล้วกัน พูดเล่นก็ วันนี้อยากจะลองมาอัดวิดีโอที่เขียนนู่นเขียนนี่ไปเรื่อยๆดู เขียน ญี่ปุ่น เขียนอะไรก็ว่าไป เห็นใน YouTube เขาทำกันเยอะแยะ แต่ว่าตอนนี้ก็วาดได้แค่คนหน้าตาตัวนี้ไปก็ทนเอาไปก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เรามีคำถามจากทางบ้านส่งมา เป็นคำถามเกี่ยวกับ paradox สมมติว่าในเกาะห่างไกลแห่งหนึ่งมีคนอยู่3คนชื่อว่า GMJ แล้วก็โอเค ชื่อเต็มแล้วกันเกมจ็อบเมนเอาตรงๆอย่างนี้เลย เอาละ3คนเป็นเพื่อนไม่เชิงเพื่อนรักกันแล้วกันทั้งสองคนหมั่นไส้จ็อบมากเพราะไม่รู้ว่าไปชอบสาวแว่นหรืออะไรก็ตาม ทั้ง3คนได้มาติดเกาะด้วยกันเกาะทะเลปากกาไปแต่สีน้ำเงินโอเคยอมแพ้เป็นเกาะแล้วกันนะฮะทุกคนรู้กันทีนี้ล่ะทีนี้จ็อบก็มีขวดน้ำที่ประทังชีพอยู่ขวดหนึ่งเม่นหมั่นไส้ไม่อยากให้จ็อบอยู่บนโลกต่อไปก็เลยเอายาพิษ เนี่ยแหละ โยนใส่ขวดน้ำปั๊บแดงเทือก แผนการก็เป็นไปได้ด้วยดีแต่ว่าเกมก็หมั่นไส้จ็อบเหมือนกันไม่รู้ว่ามันจะหมั่นไส้อะไรคนเดียวกันเจาะรูให้น้ำไหลเกลี้ยง กลายเป็นขวดเปล่าทีนี้จ็อบไม่มีน้ำกินจ็อบก็อดน้ำตายแต่ถามว่าเมนกับเกมรอดมาได้ไงนะคำถามมีแค่นี้แหละเอาล่ะสุดท้ายจ็อบก็ตายตามแผนที่ต้องการของเมนกับเกมที่คำถามคือใครเป็นคนฆ่าไอ้จ็อบ เมน poker face เกม ก็ poker face ตุ้ง เอาล่ะ ทีนี้เม่นก็บอกให้เหตุผลว่าไอ้จ็อบเนี่ย ไม่ได้กินยาพิษที่ตัวเองฆ่าไปเพราะฉะนั้นเม่นไม่ใช่ฆาตกรแน่นอนตัดทิ้งไว้ได้ ส่วนเกมก็อ้างว่าที่ตัวเองเจาะให้น้ำออกเนี่ยทำให้จ็อบไม่ต้องกินยาพิษจ็อบก็จะได้ไม่ต้องตายด้วยยาพิษเพราะฉะนั้นเกมก็ไม่ได้ผิดอะไร แล้วคุณล่ะครับคิดว่าใครเป็นคนฆ่าจ็อบกันแน่ คำถามนี้มีชื่อว่า smullyans paradox ดูลิงก์ตามข้างล่างนี้ได้ครับหนังข้อมูลโดยละเอียด ทีนี้คำตอบที่เฟิร์สคิดไว้เนี่ยก็เป็นอย่างนี้ครับ สมมุติเราไล่เหตุการณ์ไปก่อนตั้งแต่มีเม่นกับเกมแล้วก็มีไอ้จ็อบที่ตอนนี้อยู่บนสวรรค์ไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับจ็อบเนี่ยก็มีอยู่2ทางเลือกด้วยกันทางเลือกแรกก็คือดื่มน้ำแน่นอนว่ารอดนะสำหรับทางเลือกที่2คือไม่ดื่มน้ำก็คือตายอย่างที่บอกกัน ทีนี้เม่นเนี่ย ไปขัดขวางโดยการเติมยาพิษไปใส่ขวดน้ำทำให้จ็อบเหลือทางเลือกคือดื่มน้ำแล้วก็ตายกับไม่ดื่มน้ำแล้วก็ตายก็คือยังไงก็ต้องตายอยู่ดี ส่วนเกมเนี่ยทำหน้าที่แค่ไปตัดทางเลือกแรกทิ้งทำให้จ็อบเหลือทางเลือกเดียวคือไม่ดื่มน้ำแล้วก็ตาย เนื่องจากเม่นเป็นคนที่ไปทำให้จ็อบไม่มีทางเลือกนอกจากตายเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะถือว่าเม่นเป็นฆาตกร ถ้าเกิดเราจะมองอีกมุมหนึ่งสมมติว่าเหตุการณ์นี้สลับกันให้เกมเป็นคนเริ่มก่อนแล้วก็เม่นมาทำทีหลังเกมเนี่ยก็อย่างที่บอกเหมือนเดิมก็คือไปเจาะขวดน้ำทำให้ไม่เหลือทางเลือกนอกจากไม่ดื่มน้ำแล้วก็ตาย ทีนี้เม่นจะมาเติมยาพิษหรือจะอะไรก็ไม่รู้ก็อย่างกรณีนี้จะเห็นชัดกว่าว่าเกมเป็นคนลงมือเพราะฉะนั้นเกมคือฆ่าจ็อบ ฉะนั้นถึงจะดูเผินๆว่าจ็อบไม่ได้ดื่มน้ำไปคนฆ่าจ็อบคงจะเป็นเกม แต่ว่าการกระทำของเกมเนี่ยไม่ได้มีผลต่อจ็อบตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ก็เลยคิดว่า จริง ๆ แล้วคนฆ่าคือเม่นเกมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร ถึงเกมจะมีเจตนาฆ่าเหมือนกันก็ตาม ติดตาม vlog ได้ในวันพฤหัสกับจ็อบวันเสาร์กับเกม วันอาทิตย์กับเม่นเม่น แล้วก็วันอังคารกับเฟิร์สนะครับ บ๊ายบาย